เศร้าทั้งหมู่บ้าน เจอหลอกเล่นโปทอง ขายควาย ที่ดิน สูญเงิน สองร้อย ล้าน เศร้าทั้งหมู่บ้าน เจอหลอกเล่นโปทอง ขายที่ดิน ขายควาย สูญเงิน สองร้อย ล้าน ตอนแรกได้ทองจริงๆ พอหลงเชื่อโอนเงินโดนปิดเฟซบุ๊กไลน์ชิ่งหนี วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บ้านปากดง ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีชาวบ้านในหมู่บ้านกว่า สองร้อย หลังคาเรือน และชาวบ้านในตำบลโพนสูง ต่างพากันสูญเงินจากการเล่นโปทองราคาถูกจากนางสาววันเพ็ญ สงวนนามสกุล อายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของแคมเปญโปทองซื้อถูกกว่าท้องตลาด แต่พอมีชาวบ้านนำเงินมาลงทุนจำนวนมาก ต่างปิดเฟซบุ๊กและกลุ่มไลน์หนี ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับชาวบ้านต่างกล่าวว่า สูญเงินไปคนละ หนึ่งล้านบาท ห้าแสนบ้าง หนึ่งแสนบ้าง ห้าหมื่นบ้าง แล้วแต่ละคนจะมีเงิน บางคนนำที่ดินไปจำนำและขายควายมาเล่น และมีผู้เฒ่าผู้แก่บางคนนำเงินเบี้ยผู้สูงอายุหลายหมื่นมาเล่นหมดตัวกันไปทั่วหน้า รวมแล้วมีผู้สูงอายุมากกว่า ห้าร้อย คนทั่วประเทศ และมีเงินที่สูญไปเกือบ สองร้อย ล้านบาท เฉพาะชาวบ้านในบ้านปากดงก็มีเกือบ สองร้อย ราย ลงทุนโปทองราคาถูกทุกหลังคาเรือน และยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านในตำบลโพนสูง เรียกว่าทั้งตำบลก็ว่าได้ นางสาวโสภาวรรณจันโพสี อายุ ยี่สิบเก้า ปี หนึ่งในผู้เสียหายโปทองเล่าว่า รู้จักการเล่นซื้อโปทองราคาถูกจากญาติ โดยเปิดขายโปทองออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก เช่นขายทอง สอง บาท ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สองชั้น สองหมื่นหกพัน และ สามหมื่นสองพัน แต่รองาน สองถึงสาม เดือน พอครบกำหนด นางสาววันเพ็ญจะส่งทองคำแท่งหนัก สอง บาทมาให้ทางไปรษณีย์ ตนก็ดีใจที่ได้ทองคำแท่งหนัก สอง บาทจริง เมื่อนำไปขายร้านทอง ปรากฏว่าทองคำจริง ร้านทองรับซื้อเกือบ ห้าหมื่น บาทเศษ ได้กำไร สี่ถึงห้า เท่า จึงชักชวนคนในครอบครัวมาเล่น ลงทุนกับแม่ไปแสนกว่าบาท แต่ตนมาผิดสังเกตเมื่อปลายปี หกสาม เพราะโปทองถูกลงมาก เช่น สอง บาท เพียง สองพัน บาท สองชิ้น สี่พัน บาท ซึ่งมีชาวบ้านหลงเชื่อนำเงินไปลงทุน แต่เมื่อต้นเดือนมกราคมปรากฏว่า นางสาววันเพ็ญปิดทั้ง เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์หนีไป ผู้สื่อข่าวถามว่าได้ติดต่อนางสาววันเพ็ญบ้างไหม ผู้เสียหายบอกว่าไม่มีใครติดต่อไป เพราะเขาบอกว่าถ้าใครติดต่อไปจะตัดออกจากโปทองทันที ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าติดต่อหลงเชื่อ ตอนนี้ความหวังคืออยากให้เขาเอาเงินมาคืนชาวบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด